หนาวคักจ้ะพี่น้อง ขนาดแดดออกเด้จ้ะ ต้นไม้เป็นน้ำแข็งเบิด
แม่กลัวจะผัว
สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะตัว
จ้า
สาวแหล่และน้องเอลิน่ามาแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่จะไปหาหมอเนาะ เพราะว่าเฮาตั้งครรภ์ช่วงอายุหลายจั่งซี้ ช่วงอายุเยอะเนาะ หมอก็สิ <laughs> อ่ะ เอาลุกขึ้นก่อน แม่บอกก่อน หมอก็สินัดเฮาหลายเนาะจ้ะพี่น้อง นัดไปตรวจนั่นตรวจนี่ ตรวจเบาหวานแหน่ แล้วก็หมอได้ส่ง
พี่จ๋าพี่นี่
หมอได้ส่งอีเมลมาอีกจ้ะพี่น้อง ตรวจเบา เบิ่งแม่บอกก่อน เอาลุกขึ้นก่อน ก็อยากไปเที่ยว ตรวจเบาหวานแล้วก็ตรวจธาตุเหล็กนำเนาะพี่น้อง แล้วก็พอตรวจเสร็จเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวแหล่ก็สิพาลูกไปเล่นอยู่เลเกแลนด์ หรืออีกบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าสนามเด็กเล่น พวกสวนสนุกละจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะนั่งกินพิซซ่าอยู่นั่นเลยเนาะ กะติบข้าวนะจ้ะ กระติบข้าวก็ได้ส่งเบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ทยอยส่งเบิดแล้ว และบางท่านเพิ่นก็ได้รับแล้วเนาะ บางท่านก็ยังไม่ได้รับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอุดรเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าอยู่ใกล้อุดรก็บ่เกิน 3 มื้อ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลก็ต้องท่า 3 มื้อถึง 5 มื้อนะจ๊ะ แล้วพอน้องเอลินา วีดากับเอลินาก็ได้พากันเตรียมเตียงนอนไว้ท่าลูกชายแล้ว เพราะว่าลาวว่าบ่แน่อาจจะคลอดประมาณวันที่ 10 11 เดือนหน้าว่าซั่น ลาวก็เลยเตรียมไว้ <laughs> ในความคิดลาวดอกว่าพี่น้อง ลาวว่าเตรียมพร้อมไว้ดีที่สุดแล้วว่าซั่น แล้วก็สาวแหล่ว่ามื้อใดว่างๆเนาะพี่น้อง สิไปหาเบิ่งเสื้อผ้า แล้วก็พวกถุงมือ พวกหมวก ไปถ่าลูกชายอยู่จ้ะ อีหล่าเอาหมวกไผมาใส่ หมวกป๊าป๊ามาใส่บ่ลูก
แม่กลัวจะผัว
ตอนนี้ก็เจาะเลือดเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าทันได้รับคำตอบเนาะ ต้องถ่าอีกมื้อสองมื้อ เพราะว่าเขาต้องส่งไปออสโลหรือว่าหาไม้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็กำลังเดินทางพาน้องเอลิน่าไปเล่นอยู่สวนสนุกจ้ะ โอ้หนาวมื้อนี้-20 องศา ถึงแล้วจ้า ดีใจปะน่ะ อีหล่าดีใจปะ อ่ะตอบก่อน
Jeg elsker Lekeland.
<laughs> ฮะ
Jeg elsker Lekeland.
น้าบอกว่า jeg elsker lekeland คือว่านางฮักเลเกแลนด์ <laughs> ฮัก เธอบ่ฮักบ้านบ่
Nei.
เอา
Pan, pana, pan, sam.
<laughs>
Pana, pana, sam.
นายบ้านอีเกสแลม
Nei.
ไปเข้าไปลูกหนาวหนาว ไปเล่นไหมลูก <laughs> คือบ่ขึ้นทางนี่ลูก
Ok.
อืมอันนั้นมันขึ้นบ่ได้เด้มันมึน นี่แม่ทางเขานี่แม่ลูก
Nei.
Hei, hei.
Hei, hei.
En, to, tre. Kom. Oi, veldig fort. <laughs> Ja, ikke med, ลูก
Se der
Så der kan du lage mat på.
อ้าวอีหล่าขี่จักรยานมาลูก
Jeg går เที่ยว
เอาไปเที่ยว <laughs> โกเที่ยว ออกจากเลเกนแลนด์แล้วก็จะแวะมาซื้อแนวกินเลยเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ที่กีวีเนาะ
มาตอนนั้นระวังแง่
อ่าฮะ
เดี๋ยว อย่าหาเลยเราไม่อิ่มนะจ๊ะ
เดี๋ยว
มันจะไม่
ตอนนี้ก็ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องซื้อเพื่อมื้ออื่นแล้วก็มื้อฮื้อนำเนาะเพราะว่าอากาศหนาวบ่อยากออกมา นอกบ้านดูจ้ะพี่น้องบ่อยากออกมาดูเนาะเพราะว่ามันหนาว ส่วนคันสาวแหล่กับน้องเนยนะกินหยังก็กินได้เนาะพี่น้องทอดไข่แล้วก็หุงข้าวจังซี่ก็ได้อยู่แต่ว่า พ่อน้องเอนาเขาสิ <laughs> เขากินบ่คือเฮาเนาะพี่น้องแต่ว่าเอลินาเนี่ยก็กินคือแม่อยู่เพราะว่าแม่ เลี้ยง แล้วก็ หัดให้กินอาหารคือจัง บ้านเฮาเลยคือว่ากินไม่ยุ่งยากเนาะพี่น้อง มีหยังก็กินไปแต่ว่าพอเขาคือว่าแล้วเนาะเขาอยู่ เมืองนอกเนาะเขาอยู่ทางยุโรปเขาก็ต้องกินอาหาร พวกยุโรปเขาจะกินคือจังเฮาบ่ได้แต่ว่าเฮานี่กินอาหาร คือจังบ้านเฮาได้แล้วก็กินอาหารคือจังบ้านเขาได้คือว่าคนไทยส่วนมากเนาะผู้หญิงไทยส่วนมากอยู่ต่างแดนเขาจะกินง่ายๆเนาะพี่น้องบ่ยุ่งยากเรื่องกิน เพราะว่าเรากินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อใช้ชีวิตต่อในวันข้างหน้า ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Ha det.
นาฮาดา <laughs> นางอยากนอนพี่น้อง เล่นเมื่อยแล้วอยากนอน